สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะโฟจะมาแนะนำนะคะ 6 คัมภีร์แห่งความสำเร็จในการหาแฟนฝรั่งนะคะให้ได้แฟนฝรั่ง 100% นะคะนี่ฟังดูเป็นไงคะดูแบบว่าคือเวอร์วังอลังการไหม <laughs> โอเคนะคะมาดูกันเลยนะคะที่โฟแบบว่าคือ ตั้งหัวข้อนะคะแบบนี้นะคะก็เพราะว่านะคะคือจากประสบการณ์นะคะแล้วก็แบบ จากการโค้ชนะคะแล้วก็สัมผัสกับ นักเรียนนะคะแล้วก็คือหนุ่มฝรั่งนะคะคู่ที่โฟโค้ชคู่ที่โฟแนะนำเนี่ยนะคะ มันก็ได้ประสบการณ์นะคะอะไรมากมายนะคะโฟก็เลยนะคะได้เก็บรวบรวมข้อมูลนะคะแล้วก็นะคะเอามานะคะรวบรวมเป็นคัมภีร์เล็กๆนะคะเพื่อที่จะแบบว่านำมาแบ่งปันนะคะให้กับสาวๆหลายๆคนนะคะที่นะคะบางคนอาจจะยังแบบว่าคือเพิ่งเริ่มต้นบางคนอาจจะแบบว่าคือ ผ่านเหตุการณ์ตรงนั้นมานะคะอาจจะแบบว่าคือเคยล้มเหลวเคยอกหัก มานะคะแล้วมีประสบการณ์ที่ไม่ดีมานะคะบางคนอาจจะกำลังท้อแท้บางคนอาจจะกำลังคิดจะล้มเลิกในการหาแฟนต่างชาตินะคะบางคนอาจจะเริ่มแบบว่าคิดว่าเฮ้ยเข็ดแล้วความรักนะคะฉันไม่เอาอีกแล้วนะคะอย่าพึ่งค่ะอย่าพึ่งนะคะมาฟังนะคะคัมภีร์ความสำเร็จของโฟก่อนนะคะ6ข้อด้วยกันนะคะวันนี้ไม่มากไม่มายเลยนะคะถ้า คิดว่าคือฟังแล้วนะคะแล้วทุกคนชอบนะคะแล้วก็ลองนำเอาไปปฏิบัติดูนะคะแล้วถ้าเกิดว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าได้ผลยังไงก็อย่าลืม feedback กลับมานะคะแล้วก็สิ่งสำคัญเลยนะคะที่โฟนะคะอยากจะนะคะ ขอแรงใจนะคะแรงใจแรงกายนะคะว่าคือถ้าชอบคลิปวิดีโอดีๆของโฟนะคะก็อย่าลืมที่จะแบ่งปันแล้วก็กดติดตามนะคะแล้วก็จะได้ไม่พลาดนะคะการอัปเดตดีๆนะคะโอเคเอาละค่ะก่อนจะเริ่มกันเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวโฟขอจิบชาก่อนนี่ <laughs> เพราะว่าเมาท์มอยมากนะคะอาจจะแบบว่ามีคอแห้ง โอเคค่ะเรามาดูกันเลยนะคะว่า คัมภีร์แห่งความสำเร็จนะคะที่ทำให้เราเนี่ยก็คือประสบความสำเร็จในเรื่องของการหาแฟนต่างชาติหรือว่าแม้กระทั่งในเรื่องต่างๆในชีวิตนะคะมีอะไรบ้างมาดูข้อที่1นะคะเขาบอกว่าคือถ้าเรานะคะอยากจะเป็นคนพิเศษนะคะอยากจะเป็นคนพิเศษเราก็ต้องทำตัวให้พิเศษพิเศษยังไงนะคะพิเศษใส่ไข่หรือเปล่านะคะ <laughs> อันนี้ก็คือหมายถึงว่านะคะเวลาที่เราเนี่ยนะคะคือเรา แชทหรือว่าเราคุยเราคบกับหนุ่มต่างชาติอยู่นะคะ อาจจะยังไม่ได้เริ่มแบบว่าคือความสัมพันธ์ยังไม่ได้มีความซีเรียสนะคะยังไม่ได้จริงจังคือยังไม่มีความชัดเจนนั่นเองนะคะเราอยากจะเป็นคนพิเศษ สำหรับเขานะคะเราก็ทำตัวให้มันพิเศษค่ะ พิเศษ ยังไงนะคะพิเศษโดยการที่ว่าเรามองตัวเองก่อนค่ะมองว่าเราเนี่ยเป็นคนพิเศษของเขาเรามองว่า ตัวเราเนี่ยมีคุณค่านะคะเราเป็นคนที่แบบคือเรามีความโดดเด่นนะคะคือให้เรามองตรงนี้ก่อนนะคะแล้วเราจะรู้สึกว่าเราอ่ะเป็นคนพิเศษคือเรา treat ตัวเราเองก่อนนะคะคือเราทำให้ตัวเราเนี่ยมีความพิเศษเรารักตัวเองเราเคารพตัวเองนะคะแล้วมันจะทำให้เราเนี่ยก็คือว่าเรา treat หนุ่มของเรานะคะในแบบเดียวกันที่เราอยากจะให้เขา treat เรานะคะเราอยากจะให้เขามองเราว่าเราเป็นคนพิเศษเราก็มองว่าเขาเป็นคนพิเศษก่อนนะคะการที่แบบว่าคือทำให้เขารู้สึกพิเศษนี่คือยังไงคือแบบ มันก็ไม่ใช่ว่าเราไปประคบประหงมหรือว่าอะไรจนเวอร์วังอลังการจนมันทำให้เขารู้สึกแบบว่าอึดอัดก็ไม่ใช่นะคะ คือเราก็ คือ ทิ้งระยะห่างนะคะคือให้เกียรติกันนะคะ ก็คือแสดงความใส่ใจห่วงใยให้มันมีความเหมาะสม สมมุติว่านะคะวันนี้เป็นวันเกิดหรือว่าเป็นอะไรของเขาโอกาสพิเศษนะคะ เราก็มีของขวัญพิเศษพิเศษให้ อย่างเช่นสมมุติว่า เขา ได้เลื่อนตำแหน่งนู่นนั่นนี่นะคะ ได้เลื่อนตำแหน่งงานเขามีความยินดี เราก็แสดงความยินดีให้กับเขานะคะ โดยการอาจจะมีถ้าเรามีกำลังมากพอนะคะ อาจจะแบบสั่งดอกไม้ส่งดอกไม้ไปให้แบบว่าคือ ทำแบบว่าคือทำเซอร์ไพรส์นะคะทำให้เขารู้สึกว่าแบบว้าวอะไรอย่างเงี้ยคือไม่เคยมีใครทำให้ฉันแบบนี้เลยนะคะ หรือส่งข้อความเก๋ๆส่งข้อความซึ้งๆไปทำการ์ดน่ารักน่ารักนะคะ ส่งไปอวยพรเขานะคะ คือทำให้เขาเซอร์ไพรส์ ทำให้เขาพิเศษคือเราต้องรู้เรื่องราวของเขาแล้วทำให้เขาแบบทำให้เขาเซอร์ไพรส์ทำให้เขาแบบว่าคือ ไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะ มันจะทำให้เราเนี่ยคือมีความโดดเด่นแล้วก็มีความแตกต่างจากผู้หญิงคนอื่นนะคะเขาก็จะมองเรานะคะว่าเราเนี่ยพิเศษมากกว่าคนอื่นนะคะ เรา smart นะคะ เราคลาสสิก classy นะคะโอเค นี่คือคัมภีร์ข้อที่ 1 ทีนี้มาดูคัมภีร์ข้อที่ 2คัมภีร์ที่ 2เขาก็บอกว่าก็คือพยายามหาจุดอ่อนแล้วก็จุดด้อยของตัวเองเอ้ยทำไมอะไรทำไมจะต้องหาจุดด้อยหาจุดอ่อน เพราะว่า คือตัวเรานะคะ คือบางทีนะคะ เราอาจจะมีคุณสมบัติคือบางอย่างที่บางทีมันอาจจะไม่ไปโดนใจคนที่เราชอบนะคะ มันอาจจะไม่โดนใจเขา ทีนี้เราพยายามค้นหาสเปคเขา แล้วเราลองย้อนดูจุดด้อยของตัวเองนะคะ จุดอ่อนของเราว่า เอ๊ะ เรามีจุดด้อยตรงไหนนะ เรามีจุดอ่อนตรงไหนนะ ซึ่งข้อนี้มันไม่ใช่แค่ว่าคือเราทำเพื่อผู้ชาย แต่เราทำเพื่อตัวเราเองค่ะ แล้วเราจะรู้สึกดีมันจะเป็นที่มาของสิ่งดีๆหลายๆอย่าง คือเราหาจุดด้อยในตัวเอง โฟอยากจะแบ่งอย่างนี้ค่ะ คือตอนช่วง ตอนแรกนะคะที่โฟเนี่ยคือปฏิวัติตัวเอง เปลี่ยนแปลงตัวเองครั้งใหญ่เนี่ย คือโฟแยกการเปลี่ยนแปลงนะคะโฟวางเป้าหมายออกเป็น2ข้อด้วยกันก็คือว่า1โฟหาจุดอ่อนของตัวเองก่อนว่าเราเนี่ยอ่อนเรื่องอะไรนะคะ แล้วตอนนั้นเราก็รู้ว่าที่เราไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยนะคะณตอนนั้นก็คือของโฟนะ คือตอนนั้นคือโฟอ่อนภาษา แล้วมันก็แบบคือทำให้เราแบบว่าคือหลายๆคนที่เราชอบเนี่ย คือเขาก็คือลักษณะค่อนข้างที่จะแบบคือไฮหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แต่ภาษาเราไม่ถึงเขา โฟก็เลยเอาละจุดอ่อนของฉันเนี่ยน่าจะเป็นในเรื่องของภาษาแน่เลย คือถ้าฉันเก่งในเรื่องของภาษา เราสามารถต่อล้อต่อเถียง เราสามารถเล่นมุกรับมุกกับเขาได้ เอ้ย เราอาจจะมีโอกาสมากขึ้นที่เราจะเข้าถึงคนโปรไฟล์ลักษณะนี้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตรงนี้ในเรื่องภาษามันมีข้อยกเว้นนะคะ ว่าคนไม่เก่งภาษาก็ประสบความสำเร็จได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราจะพูดถึงเรื่องของการหาจุดอ่อนแล้วก็การเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ เราหนึ่งเราหาจุดอ่อนก่อนว่าเรามีจุดอ่อนเรื่องอะไร 2 จุดด้อยของเรา จุดด้อยในที่นี้โฟจะมองว่า มันอาจจะเป็นในเรื่องของลักษณะนิสัย attitude ของเราทัศนคติอะไรต่างๆ จุดด้อยของเราคืออะไรเราเป็นคนคิดลบหรือเปล่าเราเป็นคนขี้บ่นหรือเปล่านู่นนั่นนี่เราเป็นคนจู้จี้จุกจิกไหมเราเป็นคนขี้น้อยใจเป็นคนขี้งอนหรือเปล่า อันนี้มันเป็นจุดอ่อนของเราเลยนะคะ มันเป็นจุดอ่อนของผู้หญิงเลยเรื่องนี้ลองสำรวจตัวเองดูนะคะ ว่าเราอ่ะคุณสมบัติเหล่านี้อยู่ในตัวเราหรือเปล่านะคะ แต่โฟมั่นใจได้เลยนะคะว่า 90% ผู้หญิงจะต้องมี1นิสัยขี้งอนขี้น้อยใจขี้นู่นนั่นนั่นนี่อะไรเงี้ยบลาบลาบลานะคะขอให้เราแบ่งออกมาเป็น2ข้อก็คือ1ในเรื่องของบุคลิกภาพนะคะว่าเรามีจุดด้อยอะไรตรงไหนไหม ไม่ใช่ค่ะจุดอ่อนของเรามีอะไรตรงไหนไหมแล้วก็ จุดด้อยของเรานะคะจุดด้อยของเราคือแบบเอ้ยเราด้อยเรื่องอะไรนะคะคือเราก็ต้องเพิ่มนะคะแล้วทีนี้เราก็จะรู้วิธีการที่เราจะหาจุดนั้นมาเติมเต็มนะคะ สมมุติว่านะคะเรา อยากจะพัฒนาในเรื่องของบุคลิกภาพเราคิดว่าเฮ้ยเราอาจจะแบบคือไลฟ์สไตล์การแต่งตัวของเรามันอาจจะไม่โดดเด่นมากพอหรือเปล่านะคะมันไม่สะดุดตามันไม่สะดุดใจหรือเปล่าเราก็ต้องลุกขึ้นมานะคะค้นหาวิธีการพัฒนาบุคลิกภาพของตัวเองในทุกๆด้านแม้กระทั่งนะคะแบบว่าคืออาจจะต้องยอมนะคะในเรื่องของการว่าคือปรับลุคครั้งใหญ่อะไรอย่างเงี้ยบางคนอาจจะต้องปรับเปลี่ยนทรงผมนู่นนั่นนี่นะคะแต่ซึ่งตรงนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าไม่ใช่เฉพาะทำเพื่อผู้ชายเท่านั้นแต่คุณทำเพื่อตัวคุณเองแล้วพอถ้าเราดูดีแล้วเนี่ยก็คือสิ่งต่างๆโอกาสดีๆเนี่ยมันจะเข้ามาในชีวิตมากมายเลยนะคะจุดด้อยนะคะในเรื่องของ skill ต่างๆนะคะเรา เป็นคนที่พูดไม่เก่งพูดไม่มีสีสันไม่มีศิลปะในการพูดนะคะไม่มีศิลปะในการสื่อสารตรงนี้หรือเปล่าเราก็ต้องพยายามที่จะปรับนะคะปรับในส่วนของตรงนี้ค้นหานะคะแล้วก็ปรับปรุงแล้วก็เอามาเติมเต็มให้มันเต็มให้มันสมบูรณ์แบบในแบบของเราอะมากที่สุดนะคะเอาละค่ะมาดูคัมภีร์ข้อที่3นะคะเรียนรู้นะคะจากประสบการณ์ของคนที่ประสบความสำเร็จนะคะคือคัมภีร์ข้อที่3นี้โฟมองว่ามันเป็นอะไรที่ Amazing มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆแล้วคือว่าการที่เราจะประสบความสำเร็จนะคะโฟมองว่านะคะวิธีการประสบความสำเร็จของคนเรานะมันง่ายมากนะคะมันง่ายมากก็คือว่าเราก็แค่ copy คนที่เขาสำเร็จมาแล้วนะว่าเขาทำยังไงเขามีวิธีการคิดยังไงเขามีวิธีการ พูดยังไงเขามีการคุยยังไงเขาปฏิบัติยังไงนะคะเราก็แค่ก๊อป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 แล้วก็คือก๊อปมาคือก๊อปมาคือเราแต่ในเรื่องของการก๊อปปี้เนี่ยนะคะโฟอยากจะบอกว่านะคะก็คือวิธีการก๊อปปี้อย่างมีศิลปะก็คือว่าให้เราอะค่ะเราอย่าเป็นคนที่ตามแล้วก็ก๊อปปี้มา 100% คือเราจะต้อง มีศิลปะในการก๊อปก็คือว่าเราเป็นนักเรียนค่ะก็คือเราเรียนรู้จากผู้ที่ประสบความสำเร็จเพราะว่ามันจะง่ายตรงนี้ค่ะมันจะประหยัดเวลาตรงที่ว่าเฮ้ยเราไม่ต้องไปลองผิดลองถูกเราไม่ต้องไปแบบว่าคือล้มลุกคลุกคลานเองงมเข็มอยู่ในมหาสมุทรยังไงมันก็ไม่เจอนะคะบางทีอ่ะก็คือ เส้นทางที่จะไปสู่ความสำเร็จนะบางทีมันอาจจะเป็นแค่เส้นผมบังภูเขาอะที่เรามองไม่เห็นแต่เราก็ไปงมไปซาวอยู่นั่นนะคะเราไม่รู้นะคะเราก็ไม่ยอมค้นหาเราก็ไม่ยอมไปถามเราก็ไม่ยอมเข้าไปหาคนที่เขาประสบความสำเร็จนะคะมันก็เลยทำให้เราเสียเวลาอยู่นั่นแหละนะคะก็คือคุยแชทกับคนที่มันไม่ใช่นะคะโดยที่บางทีเราไม่รู้ไงบางทีมัน detail ตรงนี้มันมีอะไรเยอะแยะมากมายเราก็ต้องออกไปค้นหาออกไปค้นคว้าหาหนังสือมาอ่านออกไปติดตามเพจของคนที่เขาประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็เอามารวบรวมข้อมูลนะคะแล้วก็ เอามาประยุกต์ใช้เอามา adapt นะคะอย่า copy 100% เพราะว่าการ copy 100% นั้นนะคะมันจะเป็นหนทางไปสู่ความล้มเหลวอย่าลืมว่าจริตของเราอ่ะมันไม่เหมือนกันจริตของผู้หญิงแต่ละคนมันไม่เหมือนกันแล้วผู้ชายแต่ละคนที่เราคบเนี่ยนะคะผู้ชายแต่ละคนเนี่ยเขาก็มีจริตที่ไม่เหมือนกันแล้วมันก็มีแนวทางการที่ว่าเราจะ treat หนุ่มแต่ละบุคลิกแต่ละคนน่ะยังไงนะคะอย่าลืมบางทีเราอาจจะมอง มาดามหลายๆคนนะคะคือเขามีแบบว่าไลฟ์สไตล์แบบนู้นแบบนี้ แล้วเราเอาเปรียบเทียบกันนะคะลองดูสิคะว่าคือแต่ละคนเห็นไหมคะเขามีชีวิตมีไลฟ์สไตล์ที่ไม่เหมือนกันทีนี้เราก็ต้องเอามาดูแล้วค่ะเอามาดูว่าเฮ้ยแบบคนที่เราจะเอาเป็นแบบอย่างเนี่ยมาดามคนไหนนะคะคนที่มีแฟนฝรั่งคนไหนอะที่มันเหมาะคือจริตเขาเนี่ยมันตรงกับเราสมมุติว่าคุณเข้ามาหาโฟนะคะจริตของโฟจะเป็นแบบเนี้ยโฟจะเป็นสไตล์แบบนะก็คือเป็นสไตล์แบบเนี้ยนะคะแต่ว่ามาดามอีกคนนึงเขาอาจจะเป็นอีกแบบนึงเวลาเราไปเล่าคือเราไปฟังเรื่องราวของเขามันก็จะมีความแตกต่างทีนี้เราก็ต้องเอามาพิจารณาแหละว่าคนไหนอะที่จริตเขาตรงกับเราที่เราจะสามารถ copy เขาได้นี่แหละค่ะมันจะเป็นทางออกที่ดีเราไม่ต้องไปงมไปซาวโฟบอกได้เลยนะคะว่าติดตามเพจมาดามหลายๆคนดูช่อง YouTube ติดตามไปเยอะๆนะคะหาข้อมูลเยอะๆแต่สิ่งสำคัญสุดก็คือว่า you โฟกัสที่ตัวเองแล้วก็ดูว่าจริตของใครที่เหมาะกับคุณนะคะที่เหมาะกับคุณนะคะแล้วเราก็เอาไป adapt เอาไปปรับใช้แต่โฟบอกได้เลยนะคะว่ามาดามแต่ละคนคนทำเพจแต่ละคนมีความเจ๋ง มีไอเดียที่มี unique ที่แตกต่างในการสอนในการให้ข้อมูลในการแชร์ประสบการณ์เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดมันอยู่ที่ตัวคุณค่ะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครแต่มันอยู่ที่เรานะคะตัวเราเลือกว่าใครที่จริตตรงกับเราแล้วเราเลือกที่จะ follow เขาเราเลือกที่จะนำประสบการณ์ของเขานั้นมา adapt ใช้กับตัวเองเพื่อที่จะทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จซึ่งโฟมองว่าตรงนี้มันเป็นศาสตร์ที่ Amazing มากๆคือคุณตอนนี้มีแบบคนมาแชร์ประสบการณ์เยอะแยะมากมายซึ่งแตกต่างจากโฟมากสมัยก่อนคือมีรุ่นพี่แค่คนเดียวที่เขาแนะนำเขาแค่แนะนำพี่เขาแนะนำในการใช้เว็บไซต์แต่เขาไม่ได้มานั่งแบบว่าแชร์ประสบการณ์ว่าแชทแบบนี้คุยแบบนี้ไม่มีนะคะไม่มีเลยสมัยนี้โฟบอกได้เลยว่ามันเป็นการที่แบบว่าคุณจะประสบความสำเร็จได้ง่ายมากเพียงแต่ว่าคุณจะต้องมีเทคนิคนะคะจะต้องมีคัมภีร์ดีๆแบบนี้แล้วค่ะโอเคทีนี้เรามาดูกันนะคะข้อที่4เดี๋ยวพับเบรกแป๊บนึงนะคะมาดื่มชาก่อนนี่ชามะนาวชาไทยเอามาจากเมืองไทย อร่อยมากโฟเอามาใส่มะนาว สีสันสวยงาม ทีนี้มาดู ข้อที่เท่าไหร่แล้วคะเมื่อกี้ข้อที่3แล้วเนาะข้อที่4นะคะ ข้อที่4นะคะก็คือว่าให้เราเนี่ยนะคะ รู้จักที่จะเปลี่ยนแปลงก็คือ ให้เปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะพอเรารู้แล้วอะว่าคือเรามีจุดอ่อนจุดด้อยตรงไหนเรารู้แล้วว่าเฮ้ยหนทางไปสู่ความสำเร็จเป็นยังไงเราดู จากคนที่เขาประสบความสำเร็จแล้วเขาแนะนำเรามาแบบนี้แบบนี้ทีนี้สิ่งที่จะดีที่สุดนะคะที่มันจะทำให้เราไปสู่ความสำเร็จได้เร็วที่สุดก็คือว่าคุณจะต้องเปลี่ยนตอนนี้เดี๋ยวนี้ทำเดี๋ยวนี้ทำทันทีนะคะไม่มีการแบบว่า ไม่มีการผลัดวันประกันพรุ่งก็คือเหมือนประมาณอย่างเช่นเหมือนประมาณว่าเฮ้ย ฉันบอกว่าคือเรามีจุดอ่อนในเรื่องของภาษา นะคะแล้วเขาแนะนำมาว่าเอ้ยเราจะต้องทำแบบนี้นะคุณจะต้องมีสคริปต์ในการสนทนานะในการที่จะพูดคุย Skype เนี่ยเราจะต้องเตรียมบทสนทนาเตรียมคำพูดนู่นนั่นนี่นะคะเพื่อจะทำให้เราเนี่ยไม่ประหม่าเวลาที่เจอหน้าหนุ่มๆนะคะเราจะได้ไม่ตกใจนะคะเราจะได้ไม่ตื่นกล้องอะไรอย่างนี้นะคะเราก็จะต้องทำค่ะเราก็จะต้องทำตามแล้วก็คือทำเลยณวันนั้นคุณจะต้องตั้งเป้าเลยว่าเฮ้ยวันนี้ฉันจะตั้ง3คำถามนะเพื่อที่จะคุยกับหนุ่มคนนี้ลองคุยดูลองถามไปดูแล้วเขาโต้ตอบกลับมายังไงเราไม่รู้เราไม่เข้าใจตรงไหนเราจดเลยค่ะผมบอกได้เลยว่าการสื่อสารน่ะคือบางทีอาจจะมองว่าเฮ้ยแชทกับฝรั่งทำไมจะต้องทำอะไรแบบนี้มันจะต้องทำค่ะเพราะว่าถ้าคุณไม่ทำคุณก็จะจำไม่ได้คุณก็จะจำไม่ได้ว่าเฮ้ยวันนี้หนุ่มคนนี้เคยถามคุณเรื่องนู้นเรื่องนี้นะคะแต่ว่าคุณไม่จำพอคุณตอบไม่ได้คุณก็ผ่านเลยไปแล้วทีนี้คู่สนทนาใครเขาจะ enjoy การแชทกับเราล่ะใช่ไหมคะก็คือแบบว่ามันเหมือนเราไม่ใส่ใจนะมันเหมือนเราไม่มีประสิทธิภาพในการสื่อสารนะเขาก็ไม่อยากคุยถูกไหมคะพอเขาไปเจอคนอื่นคนที่แบบว่าเฮ้ยคุยกันได้ทุกเรื่องคุยกันได้แบบว่านะสัพเพเหระนะคะถามได้คุยได้คุยเปิดใจได้ทุกเรื่องนะคะเขาก็ไปนี่แหละค่ะมันก็เป็นจุดอ่อนว่าทำไมคุณถึงไม่ว่าคือไม่เจอคนที่ใช่สักทีเพราะเราไม่ยอมที่จะปรับในจุดตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะคัมภีร์ข้อที่4ก็คือว่านะคะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะจุดอ่อนตรงไหนนะคะปรับเปลี่ยนนะคะแล้วก็ทำทันทีนะคะ ทีนี้มาดูนะคะ ข้อคัมภีร์ข้อที่5ก็คือว่าการเก็บข้อมูล กลุ่มเป้าหมายอันนี้พูดเหมือนว่าคือในเชิงการทำธุรกิจเลยนะก็คือเหมือนประมาณว่า เวลาที่เราคุยกับใครนะคะเราจะต้อง มีการเก็บข้อมูลนะคะว่าคือหนุ่มคนนี้นะคะคือเขามีบุคลิกยังไงเขาชอบอะไรแบบไหนเหมือนที่โฟบอกนะคะว่าเราเก็บข้อมูลเขาว่าเขาทำงานเกี่ยวกับอะไรนะคะเขาชอบเล่นกีฬาไหมงานอดิเรกเขาชอบอะไรคือเก็บข้อมูลทุกอย่างเกี่ยวกับตัวเขาน่ะแล้วทีนี้มันจะทำให้เรานะคะพอเราได้ข้อมูลมานะคะมันจะทำให้เราเนี่ยก็คือสามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้นะคะสามารถว่าคือเข้าถึงใจเขาได้เพราะว่าเรารู้ละเรารู้ข้อมูลเขาทุกอย่างนะคะเรารู้วิธีการสกัดนะคะคือสมมุติว่าเห็นไหมคะพอเรารู้ว่าเฮ้ยวันเดือนหน้าจะเป็นวันเกิดเขาแล้วอะไรเงี้ยแล้วเขาจะบินมาหาเรานะคะเราก็จะต้องมีการทำอาจจะเตรียมเซอร์ไพรส์นะคะแบบสมมติว่าเราไปดินเนอร์อันนี้เราพูดกันในเคสที่ว่าคุณอาจจะเป็นแฟนกันแล้วอะไรเงี้ยไปดินเนอร์กันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เราก็มีการนะคะทำเซอร์ไพรส์โดยการแบบว่าเตรียมกับนะคะในร้านอาหารที่จะแบบว่าคือเอาเค้กมาเป่านะคะคือซื้อเค้กมาแล้วแบบว่านะทำเซอร์ไพรส์นะคะเป่าเค้กเซอร์ไพรส์เขาแล้วก็อาจจะมีของขวัญเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยคือเซอร์ไพรส์ให้เขารับรองว่าคือพอเราทำแบบนี้นะคะเราเก็บข้อมูลเรามีข้อมูลแล้วเราหาวิธีในการที่แบบจะ impress เขาอะไรเงี้ยคือซึ่งมองว่าตรงนี้มันไม่ใช่เรื่องไร้สาระนะคะเหมือนที่โฟบอกว่าคือ เก็บข้อมูลนะคะแล้วก็เตรียมแผนการนะคะวางแผนในการรุกเนี่ยแหละค่ะคือทำให้เขา impress เราทำให้เขารู้สึกประทับใจกับเรานะคะมันก็จะทำให้ เขาเนี่ยมีความพิเศษให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นคนพิเศษคือนะพอใครมาทำอะไรให้เราแบบนี้คือเขาก็ต้องรู้สึกดีกับเราอย่างแน่นอนอ่ะนะนี่คือเรื่องนี้บางทีมันก็เป็นเรื่องง่ายๆนะคะ โอเคนะคะทีนี้นะคะ ข้อที่6นะคะคัมภีร์ข้อที่6ก็คือว่าให้เราเนี่ยนะคะคือเป็นคนที่รู้จักคิดแล้วก็คิดอย่างมีกระบวนการแล้วก็เป็นคนที่เข้าใจง่ายนะคะในจุดตรงนี้นะคะคือมันก็เกี่ยวกับเรื่องของนั่นแหละค่ะ emotional intelligence ก็คือว่าเราเป็นคนที่มีความฉลาดทางด้านอารมณ์นะคะ จัดการความคิดตัวเองได้ดีจัดการกับอารมณ์ตัวเองได้ดีควบคุมกับอารมณ์ตัวเองได้ดีแล้วก็เป็นคนที่เข้าใจอะไรง่ายๆคือในบางทีบางเรื่องสมมติว่าเราคบกับแฟนต่างชาตินะคะแล้วนะคะบางทีเราเนี่ยอาจจะแบบว่าคือมีกลุ่มเพื่อนๆนะคะที่แบบนะไลฟ์สไตล์ที่แบบเฮ้ยอาจจะแตกต่างกับเราทำไมเขาถึงแบบว่าแฟนเขาซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมให้นะคะใบละ 7-8 หมื่นทำไมแฟนฉันไม่เคยมีเลยทำไมแบบคนนู้นคนนี้จะมั่นแล้วทำไมแฟนเรายังไม่มีวี่แววเลยนู่นนั่นนี่นะคะซึ่งตรงนี้ถ้าเรามีการพูดคุยกันแล้วแล้วเขาให้เหตุผลเรามาแล้วเนี่ยนะคะเราก็ควรที่จะทำความเข้าใจแล้วก็ยอมรับอะไรง่ายๆนะคะคือเป็นคนที่เข้าใจง่ายแล้วก็คือ รู้จักคิดนะคะคิดไตร่ตรองนะคะคือเอาเหตุผลนะคะคือใช้เหตุผลเป็นหลักในการครอง เรื่องของความรักนะคะเรื่องของความสัมพันธ์นะคะคือเป็นกฎแห่งความสัมพันธ์ก็คือว่าคือเป็นคนที่เข้าใจง่ายนะคะเปิดใจแล้วก็มีประสิทธิภาพในการสื่อสารนะคะสื่อสารดีนะคะคือเปิดใจคุยกันทุกเรื่องนะคะมีอะไรที่ค้างคาใจคือคุยเปิดใจแล้วก็เข้าใจกันนะคะจุดตรงนี้นะคะมันจะเป็นคัมภีร์หนึ่งนะคะที่จะทำให้เราเนี่ยคือประสบความสำเร็จในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นการเริ่มหาแฟนต่างชาติหรือการที่เราจะใช้หลักตรงนี้นะคะในการ ทำให้ relationship ของเราทำให้คือความสัมพันธ์ของเราเนี่ยคือมันยั่งยืนไปถึงขั้นนะคะแต่งงานนะคะก็เอาละค่ะนะคะโฟม ก็หวังว่านะคะคือคัมภีร์6ข้อนี้นะคะมันจะทำให้เราเนี่ยนะคะคือมองเห็นภาพนะคะของการรักษาความสัมพันธ์ของกระบวนการต่างๆนะคะในการที่แบบว่าคือเราจะเริ่มค้นหาหนุ่มฝรั่งเนี่ยว่าทำไมมันจะต้องมีอะไรแบบนี้นะคะบางทีโฟอาจจะพูดดูเป็นหลักการแต่ว่าคือจริงๆแล้วโฟมองว่าคือมันเป็นเรื่องจริงนะคะเพราะว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรนะคะโฟจะมองว่าคือไม่ว่าเราจะทำอะไรนะคะ ไม่ว่าจะตามหาความรักนะคะโฟก็มีการตั้งเป้าหมายโฟมองว่าคือคนเราอ่ะมันต้องทำอะไรเป็นขบวนการมันต้องคิดอะไรเป็นขบวนการมันต้องรู้จักการค้นหาแล้วก็การปรับปรุงนะคะคือเหมือนประมาณว่าลองคิดดูนะคะว่าคือถ้าเราไม่ได้คิดอะไรแบบนี้เลยถ้าเราไม่ได้รู้หลักอะไรแบบนี้เลยอะค่ะเราก็คงจะไปเรื่อยๆเราก็คงจะแชทไปเรื่อยๆนี่มันเป็นสาเหตุว่าคือทำไมอ่ะที่ผ่านมาทำไมคุณถึงแบบว่าคือต้องสิงอยู่ในเว็บนานขนาดนั้นคุณสิงอยู่ในเว็บ7ปี8ปีอะไรแบบนี้คือยังไม่เจอคนที่ใช่โฟมองว่ามันถ้าเราทำมันอย่างจริงจังโฟมองว่ามันยังไงมันก็ได้อะค่ะแต่คือที่คุณไม่จริงจังคุณทำมันไม่จริงจังคุณทำเล่นๆนะคะมันก็เลยได้อะไรมาเล่นๆแล้วคุณไม่ได้มองลึก detail ถึงขนาดว่าเฮ้ยจะต้อง treat เขาอย่างคนพิเศษนู่นนั่นนี่ไม่รู้หลักว่าจะต้องแบบว่าในโอกาสพิเศษคุณจะต้องทำยังไงคุณจะต้องพูดแบบไหนคุณจะต้องใช้คำพูดยังไงคุณจะต้องมีการอ่านใจคนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เราแบบไม่ได้ลงลึกถึง detail เราก็เลยไม่ได้ ไม่ทำอะไรที่มันแตกต่างผลลัพธ์ที่ได้มันก็เลยเป็นผลลัพธ์เดิมๆนะคะเพราะว่าเราทำแบบเดิมเราไม่มีการกระตือรือร้นเราไม่มีการที่จะแบบว่าคือมองที่ตัวเองก่อนอะไรเงี้ยคือมองตัวเองแล้วก็เริ่มปฏิบัติจากตัวเองนะคะ มันถึงจะแบบว่า เราถึงจะแบบว่าคือสามารถที่จะแบบว่าคือไป treat คนอื่นได้ในแบบที่เราอยากจะให้เขา treat เราอยากจะให้เขาปฏิบัติต่อเรานะคะก็โอเคแล้วค่ะวันนี้นะคะถ้าใครชอบนะคะคัมภีร์ดีๆ6ข้อนี้นะคะอย่าลืมแชร์แล้วก็แบ่งปันไปให้เพื่อนๆด้วยนะคะ เรานะคะยิ่งให้เราก็ยิ่งได้นะคะก็อย่าลืมนะคะกดติดตาม Subscribe แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกับโฟได้ใหม่นะคะในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะขอบคุณทุกคนมากๆค่ะสวัสดีค่ะ